สวัสดีครับ เจมาโตกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็กลับมาพร้อมกับของเก่านะครับ ชุดพี่ต้นกล้านั่นเองนะครับ <laughs> หยอกหยอกหยอกต้นกล้ามาตีนะครับ กับชุดเก่านะครับสี่ชุดด้วยกันนะครับ แล้วก็มีคอลเลกชันอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ในกิจกรรม อ๋อเรียกว่า โทเค็นกล่องโทเค็นนะครับ กล่องละ ยี่สิบห้า เพชรเหมือนเดิมนะราคาเท่าเดิม ใช้ตั๋วได้ ตั๋วลดราคานะครับ <laughs> ไม่ใช่ตั๋วสุ่มตู้ diamond นะเวลาที่น้องซื้อพวกกล่องเยอะๆเนี่ยบางคนเขาก็จะใช้ตั๋วลดราคากันก็สามารถใช้ได้ตามปกตินะครับยกตัวอย่างกัน แต่ว่าซื้อสิบกล่องนะก็จะมีใครที่มีพวก อ่านี่นะ ใครที่มีพวกส่วนลด ทั้งหลายพวกนี้นะครับก็สามารถเอามาใช้ได้นะครับบัตรส่วนลด สำหรับกล่องโทเค็นกล่องนี้ราคากล่องละยี่สิบห้าเพชรเปิดจำหน่ายตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดนะครับหนึ่ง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 ไปจนถึงวันที่ยี่สิบเดือนสิบเอ็ดนะเวลาเที่ยงคืนถึงห้าทุ่มห้าสิบเก้าเหมือนเดิมนะของที่อยู่ในตู้จะมี ชุดเก่าๆทั้งหมดสี่ชุดนะครับแล้วก็จะมีของ อื่นๆอีกนิดหน่อย นะครับเริ่มจากอะไรก่อนดีเริ่มจากของอื่นๆก่อนละกัน นี่นะ ชุบ ของอื่นๆก็คือกล่องศพนะครับกล่องศพอีกหนึ่งอันที่พี่ชอบมากเพราะมันน่ารักนะ กล่องศพน้ำเป็ด เป็ดสิ้นชีพชีวาวายนะอยู่ในอ่าง ตัวนี้นะครับ ใครใครนะทำกับเป็ดได้ดู ควักไส้เป็ดออกมาด้วยดูดิ โหดร้ายทารุณนะครับ ตัวนี้ก็ ถ้าดวงสวยนะครับถ้าดวงสวยกิจกรรมกล่องโทเค็นก็เหมือนเดิมถ้าดวงดีก็อาจจะเปิดได้ตั้งแต่ในกล่องเลยแต่ว่าถ้าเกิดดวงซวยก็ ยี่สิบห้าโทเค็นสำหรับตัวนี้ ยี่สิบห้าโทเค็น เบาๆถูกๆไป ส่วนชุดนะครับชุดจะมีมาทั้งหมดสี่ชุดด้วยกันเป็นชุดเก่าหมดเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่เล่นเกมมานานแล้วมีชุดไปแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรก็ข้ามไปนะเก็บเงินไปกิจกรรมอื่นแทน ไม่ต้องซื้อก็ได้หรือว่าใครแบบไม่ถูกใจชุดนี้ก็ข้ามไป นะชุดแรกเป็นชุดนี้นะครับ นี่ Moody Lavisher นะจะเป็นแบบว่า อารมณ์แบบ Rapper King Rapper King ความจริงกางเกงเท่นะเว้ย ลายเสือดาวเนี่ยรองเท้าก็สวย ผมเนี่ยเกิดแบบว่าแบบ ผมเขาไม่สั้นนี่ก็น่าจะชอบอยู่นะ พอดีผมสั้นมาไม่ค่อยชอบไป อย่าเรียกว่าสั้นเรียกว่าเกรียนดีกว่า เนาะ โอเคชุดนี้นะครับมีทั้งหมดห้าชิ้นด้วยกันนะ part แรกก็จะเป็น part เสื้อ นี่ โชว์ความรวยด้วยกันห้อยเหรียญทองนะครับเสื้อจะเป็นเสื้อสูทแล้วก็มีผ้าคลุมข้างหลัง งูก็งูทองรวยเบอร์ไหนมีวงมีแหวน โชว์ความรวยนะครับแรปเปอร์คนนี้ part ที่สองมีกางเกงหมายว่ากางเกงเขาแอบสวยอยู่นะ นะ กางเกงแบบ ลายเสือดาว ลายเสือดาว ใส่กับพวกรอยสักน่าจะเข้าอยู่กางเกงตัวนี้เนาะ part ที่สามเป็นรองเท้ารองเท้านี้ก็สวยดีนะครับเป็นรองเท้าหนังสีดำแล้วก็มีการแต่งลายด้วยสีทอง part ที่สี่นะครับเป็นทรงผมพร้อมมงกุฎนะครับ อันนี้ส่วนตัวไม่ค่อยชอบเพราะว่าหัวเกรียนไปหน่อย นะถ้าเกิดเป็นแบบผมแบบทรงเท่ๆมาพร้อมมงกุฎนี้ก็ น่าจะชอบอยู่ part สุดท้ายเป็นแว่นตานะครับแว่นตาแว่นตาก็โอเค กลาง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 แว่นตานี่ถือว่ากลางกลางแต่ใครชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ข้ามนะครับอันนี้คือชุดแรกนะครับชุดแรกอันนี้ราคาที่หกสิบโทเค็นเท่านั้นนะถูกๆแป๊บๆก็ได้แล้วหกสิบโทเค็น ต่อมาชุดที่สองนะครับชุดที่สอง ชุดที่สองนี้เป็นชุดเก่า มาก ก็คือชุด ไหนวะ อ๋อชุดนี้มาเป็นชิ้น ชุดนี้ไอ้มาเป็นเป็นเซตเป็นเซต ชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้ ชุดไหนวะอยู่ไหนวะนี่บูฟินิกนะครับชุดดีแท็กนั่นเอง ก็จะเป็นเซตทั้งตัวนะครับอารมณ์เป็นแบบนักฆ่าเป็น assassin assassin แห่งโลกอนาคต อันนี้อยู่ที่ห้าสิบโทเค็นนะครับถูกกว่าเมื่อกี้อีก เนาะ ส่วนอันต่อมานะครับอันต่อมา อีกสองชุดนะครับก็ เป็นชุดเก่าเหมือนกันนะเป็นชุดต้นกล้าหรือว่าชุดลงอ่างนั่นเอง ชุดแสนดีก็ได้แล้วแต่จะเรียกนะครับ นี่นะครับอันแรกเป็นชุดผู้หญิงนะครับชุดผู้หญิงนี่ก็จะมีทั้งหมดห้าชิ้นด้วยกันนะครับน่ารักดี ชึบ ชึบชึบ ชึบชึบหมุนให้ดูชึบชึบ ชื่อเซตว่าแตงกวาสปาร์ตี้นะครับ คือมีแตงกวาทำสปาและแบบอยากปาร์ตี้ด้วยก็เป็นแตงกวาสปาร์ตี้นะครับ นี่ part แรกจะเป็น part ผ้าขนหนู สำหรับคนจะไปอาบน้ำ ชึบ part ที่สองตัวนี้จะเป็นคล้ายๆกางเกงแบบเกือบจะเป็นกางเกงในแล้วแล้วก็มีรอยสักที่ขาด้านขวานะครับเป็นรูปปลามั้งถ้าดูไม่ผิดนะ กางเกงตัวนี้ก็เห็นคนเอาไปใส่กับชุดอื่นนะครับ <laughs> ไม่คือใส่โชว์เป็นกางเกงในไปเลยอะไรอย่างเงี้ยกางเกงขาสั้นแบบ ปิดตูดไม่มิดอะไรเงี้ย นะ part ที่สามเป็นรองเท้านะครับรองเท้าเป็นรองเท้าแตงกวา นี่ part ที่สี่เป็นทรงผมนะทรงผมตัวนี้ก็เหมือนแบบเพิ่งอาบน้ำเสร็จแถม สระผมไม่สะอาดต่างหากดูดิฟองติด นะ และ part สุดท้ายอันนี้น่ารักเป็นแบบมาสก์หน้าแตงกวา เพื่อความชุ่มชื้นของใบหน้า ตัวนี้อยู่ที่แปดสิบโทเค็นนะครับสำหรับชุดผู้หญิง ก็ถือว่าไม่แพงมากแปดสิบโทเค็น ต่อมาตัวชุดผู้ชายนะครับก็มีห้าชิ้นเช่นเดียวกันนะครับแหมพี่ต้นกล้ามาเอง หมุนให้ดู ชื่อ ชื่อ โอเค part แรกจะเป็นชุดคลุมอาบน้ำนะครับชุดคลุมอาบน้ำด้านในเนี่ยมีรอยสักด้วยนะเป็นธีมเดียวกับตัวผู้หญิงก็คือรอยสักปลาแล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็ใส่สร้อยทองไว้นะอาเซียอาเซียต้นกล้า ชุดคลุมอาบน้ำความจริงใครจะไปใช้เป็นชุดนอนกันนะเป็นแบบว่าสไตล์ชุดนอนเพราะถ้าเกิดน้องไปเที่ยวแบบ บางทีไปเที่ยวโรงแรมเนี่ยนะครับเพราะว่าอาจจะมีชุดแบบนี้มาให้นะอาจจะไม่มีชุดนอนมาให้ใส่ชุดนี้นำไป เสียต้นกล้านะครับ part สองอันนี้เป็น ผ้าขนหนูนะครับผ้าขนหนู ปิดส่วนล่าง ดูไปดูมาเหมือนกระโปรงแต่ไม่ใช่นะเป็นผ้าขนหนูนะ อยากรู้ว่าข้างในเขาใส่กางเกงในหรือเปล่าไปส่องเอาเองนะครับซื้อไปส่องเอา part ที่สามเป็นรองเท้าแตงกวาเช่นเดียวกัน ใช่ part ที่สี่อันนี้ก็เป็นแตงกวาแต่ว่าไม่ได้เอามามาร์กหน้าแล้วเอามาทำเป็นแว่นแทน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะมองเห็นอะไรหรือเปล่านะงงดี แต่ part สุดท้ายเป็นทรงผม เหมือนกันเลยนะครับ อาบน้ำไม่สะอาดนี่ มาพร้อมฟอง หัวหยิกหย่อยพร้อมฟองขาว ชึบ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  นะ ตัวนี้ก็แปดสิบโทเค็นเหมือนกันนะครับแปดสิบโทเค็นเหมือนกันถ้าอยากได้ก็ ไปนะครับสิบเอ็ดถึงยี่สิบนะครับสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบาย